สวัสดีค่ะ คลิปนี้พิมมาแชร์ประสบการณ์พาลูกวัย สิบ เดือนเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งต้องขอแอบกระซิบนะคะว่าทริปนี้พิมมาเที่ยวฟรีสี่ที่ ส่วนของลูกพิมซื้อเพิ่มในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอดทริปค่ะ พิมจะเริ่มเดินทางจากจันทบุรีนะคะ ด้วยรถตู้ไปสุวรรณภูมิ จริงๆน้องนั่งคาร์ซีทนะคะ แต่ว่าหยิบออกมาเล่นเพราะว่านางงอแงนิดนึงค่ะ รถเข็นของลูกนะคะ พิมจะเข็นเข้ามาใน gate แบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราขอเขาโหลดแบบข้างเครื่องนะคะ แต่ว่าเราต้องติดแท็ก และนี่นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราพับรถเข็นเก็บไว้ในจุดที่เจ้าหน้าที่บอกนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะนำรถเข็นไปโหลดข้างเครื่องให้เราค่ะ เที่ยวบินของเราออกตอนห้าทุ่มนะคะ ซึ่งลูกพิมพ์ก็ไม่นอนเลยค่ะ จนตอนนี้ก็ยังไม่นอนนะคะ แถมกินนมก่อนอีกพิมพ์เสี่ยวมากเลยค่ะว่าตอน take off จะไม่มีนมให้ลูกดูดเคลียร์หูนะคะ อันนี้ก็เป็นหนังสือที่พิมพ์พกมาให้เขาเล่นบนเครื่องนะคะ ระหว่างรอเครื่องขึ้น ลุ้นมากๆค่ะ เป็นขั้นตอนที่ลุ้นที่สุดแล้วในการเดินทางครั้งนี้ และแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีงอแงบ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมถือว่าเอาอยู่ เราก็มาถึงสนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาถึงพร้อมกับความชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ถึงสนามบินปุ๊บฝนตกลงมาทันทีค่ะ แต่น้องๆสตาฟประจำทัวร์นะคะ แจ้งแม่มาก่อนแล้วว่าเราจะเจอฝน แม่ก็เลยเตรียมความพร้อมมาค่ะ ไม่หวั่นนะคะ แม่และชาหอมพร้อมบวกทุกๆสถานการณ์ค่ะ ซึ่งด้วยความเป็นประเทศญี่ปุ่นนะเนาะ ทางรถบัสเขาก็เลยเตรียมคาร์ซีทไว้ให้แม่ค่ะ ซึ่งนอกจากตัวเด็กจะ safe แล้วนะคะ ตัวแม่ยังสะดวกสบายขึ้นอีกด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นอาหารมื้อแรกของเราค่ะ พิมพ์ขอเน้นย้ำอีกรอบนะคะ ว่าพิมพ์มาแบบฟรี อาหารฟรีสามมื้อ และที่พักฟรีค่ะ จากนั้นเราก็มาไหว้พระใหญ่แห่งคามาคุระแบบชุ่มฉ่ำค่ะ ก็ขออภัยในความหน้าสดของแม่ด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นวันเดินทางสภาพแม่ก็จะประมาณนี้ค่ะ และนี่ค่ะที่พักคืนแรกของเรานะคะ ซึ่งมีออนเซ็นให้แช่ด้วยค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายรอบโรงแรมนะคะ ก็จะออก twilight นิดนึงค่ะ ซึ่งแม่ชอบมาก ซึ่งอาหารค่ำของเรานะคะ ก็เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์แบบญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งแม่ถ่ายมาได้เท่านี้นะคะ เพราะว่าแม่ถ่ายไม่ทันมัวแต่กินค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพตอนเช้าที่พ่อกับแม่ง่วนในการแต่งตัวนะคะ ส่วนลูกนี่น่ารักมากค่ะ นั่งเล่นรอแม่แต่งตัว และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าของโรงแรมค่ะ แบบกรุบกริบกรุบกริบนะคะ โปรแกรมแรกของเราวันนี้นะคะ ก็คือเทศกาลฟูจิชิบะซากุระค่ะ ช่วงที่พิมพ์เดินทางนะคะ เป็นช่วง สิบสอง พฤษภาคมถึง สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ซึ่งตอนนี้พิมพ์ว่าอากาศกำลังดีเลยค่ะ มีแดดนะคะ แต่ว่าอากาศเย็นสบายมากๆค่ะ และนี่ก็คืออาการเด็กที่ได้มาเที่ยวนะคะ เป็นเด็กที่ชอบเที่ยวมากๆ ชอบออกจากบ้านมากๆค่ะ ชอบไปเห็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาค่ะ อันนี้ก็คือมื้อกลางวันของเรานะคะ ทริปนี้นะคะ มีแต่กินกินกินแล้วก็กินค่ะ แล้วก็มาต่อกันด้วยเก็บสตรอเบอรี่สดๆจากสวนนะคะ เก็บกินได้ไม่อั้นเลยค่ะ แต่ว่าห้ามเก็บกลับบ้านเท่านั้นเอง ซึ่งรสชาติก็อร่อยมากๆค่ะ ไม่เหมือนกินที่ไทยเลย ชาหอมก็ฟาดไปหลายลูกเลยค่ะ และนี่ก็เป็นที่พักคืนที่สองของเราค่ะ ซึ่งเราจะนอนที่นี่สองคืนนะคะ นี่ก็คือโตเกียวค่ะ ชินจูกุนั่นเอง เป็นที่พักใจกลางเมืองแห่งใหม่ชื่อว่า Hotel Group ชินจูกุค่ะ เป็นโรงแรมสี่ดาวนะคะ ซึ่งพิมพ์ก็พักฟรีทั้งสองคืนค่ะ แล้วก็มาถึงเวลามื้อค่ำอีกแล้วนะคะ เป็นชาบูชาบูค่ะมื้อนี้มีแต่เนื้อพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะคะ ขอเน้นย้ำอีกทีค่ะว่านี่ก็ฟรีนะคะทุกคน อาหารฟรีทุกมื้อค่ะ และคนที่ดูคึกคืนคึกคักก็ดูเหมือนจะเป็นลูกดิฉันเองค่ะ อันนี้ทับใจมากค่ะ โรงแรมมีชุดนอนให้ด้วย เช้าวันใหม่เราก็ทานมื้อเช้าที่โรงแรมนะคะ และนี่ก็เป็นเก้าอี้ที่แม่พกมาเองค่ะ ถึงแม้ร้านอาหารส่วนใหญ่ในญี่ปุ่นจะมีเก้าอี้เด็กให้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเก้าอี้เด็กโตค่ะ น้องสิบเดือนเท่านั้นเอง เก้าอี้บางเก้าอี้น้องก็ใช้ไม่ได้นะคะ แม่ก็เลยตัดปัญหาโดยการพกเก้าอี้มาค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวัน free day นะคะ ที่ให้พวกเรานะคะไปเดินช้อปปิ้งในชินจูกุค่ะ ใครใครไปไหนไปนะคะ ใครใครนั่งรถไฟไปย่านไหนก็ไปได้เลยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เราเอาลูกเล็กมานะคะ ขอเข็นรถเล่นอยู่แถวๆนี้พอค่ะ ส่วนอาหารมื้อกลางวันนะคะ ทางทัวร์ก็ได้แจก budget มาให้เราไปหาทานเองค่ะ ใครอยากกินอะไรกินเลยค่ะ แล้วก็ให้ budget มาคนละ สองพัน เยนนะคะ ซึ่งเราก็จัดซูชิไปแบบฉ่ำๆค่ะ และเด็กที่ enjoy ในการ eating ขนาดนี้ก็คือลูกสาวดิฉันเองค่ะ และนี่คือภาพตัดในไม่กี่นาทีต่อมาค่ะ ลูกสาวดิฉันเองค่ะทุกคน อีกวันต่อมานะคะ เราเช็คเอาท์จากโรงแรมเรียบร้อยแล้วก็ไปตลาดปลากันต่อค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในตลาดปลานะคะ อาหารน่ากินเยอะมากๆ เสียดายค่ะ ที่ซัดอาหารกลางวันมาซะเยอะเลยนะคะ อิ่มจนไม่สามารถยัดอะไรลงไปได้แล้วค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่วัดอาซากุสะนะคะ หรือว่าวัดโคมแดงนั่นเองค่ะ คน แปดแสนหมื่นพันล้านคนเลยค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่หวั่นนะคะ อุ้มตัวเล็กเข้าไปสักการะพระข้างในกันค่ะ แม่แอบหิวเบาๆนะคะ ก็เลยเดินหาขนมกินแถวๆวัดค่ะ แล้วก็เดินทางมาถึงมื้ออาหารสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะบินกลับกรุงเทพมหานครกันนะคะ แล้วก็ตัวเล็กให้ความร่วมมือดีมาก นอนค่ะ ให้พ่อกับแม่ได้กินข้าว อันนี้ก็คือสนามบินก่อนกลับนะคะ แม่ก็ขอช้อปปิ้งอีกสักหน่อยนะคะ สักนิดนึง แล้วเราก็ถึงบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถือว่าเป็นทริปที่เหนื่อยมากๆนะคะ แต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยก็ได้เก็บ skill นะคะ การหอบลูกไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ ไว้เจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย